สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ คลิปวันนี้จะเป็นการประชุมเพลิง เจ้าแมงป่องแส้นี้ เราก็ได้จะเตรียม รถสำหรับ เคลื่อนศพไปยังในจำลองดั้งเดิมของเรา นี้เราก็ได้ ติด รูป ของเจ้าแมงป่องแส้ ไว้บริเวณด้านหน้าของ รถเข็นศพของเรานะครับ นี่เราก็ได้ประดับดอกไม้ เพื่อความสวยงาม และตั้งหีบศพไว้บริเวณด้านหลังนะครับ โดยมีฐานไม้ รองรับนะครับ แล้วก็ติดสกอตเทปเพื่อป้องกันการ เคลื่อนของโลงศพนะครับ และในขณะนี้เราก็ได้พร้อมสำหรับการเคลื่อนศพไปยังฌาปนสถานจำลองเมรุดั้งเดิมของ Krukook Artman นะครับ เดี๋ยวเราก็ร่วมกัน เคลื่อนศพนะนำร่างและวิญญาณของแมงป่องแส้ ไป ฌาปนสถานเพื่อประชุมเพลิงในลำดับต่อไปนะครับเราเคลื่อนศพกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกานะครับ ก็เป็นเวลาของการ ไปประชุมเพลิง ของเจ้าแมงป่องแส้ ที่เราได้สวดพระอภิธรรม ไปเมื่อคืนนี้นะครับ ในตอนนี้นะครับ ขบวนรถเข็นศพของเราก็ได้ เดินทางมาถึง ยังฌาปนสถานจำลอง Krukook Artman ตอนนี้ ขบวนรถเข็นศพของเราก็ได้มาถึง ยังเมรุจำลอง ที่จะประชุมเพลิงในวันนี้แล้วนะครับ ในลำดับพิธีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ เวียนรอบเมรุ 3 รอบนะครับ โดย รถเกวียนเข็นศพของเรานะครับเดี๋ยวเราไป เวียนรอบเมรุ 3 รอบก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นการเวียนรอบเมรุรอบที่ 1นะครับ ก็คือ รอบของอนิจจัง ตอนนี้ก็ผ่านรอบที่1แล้วครับ ต่อไปรอบที่2ก็คือ ขังครับ
พร้อมนะ พร้อมไหม พร้อมนะ
พร้อม
การคนไหม
นี้ผ่านรอบที่2แล้วต่อไปรอบที่3ก็คือ อนัตตาครับ ตอนนี้รถเข็นศพของเราก็ได้ ทำการเวียนรอบเมรุ ครบ 3 รอบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ นำหีบศพ ลงจากรถเข็นศพนะครับ เพื่อไปตั้ง บริเวณหน้าเมรุจำลองเราเพื่อประกอบพิธีการทอดผ้าบังสุกุลต่อไปครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ตั้งหีบศพ ไว้บริเวณด้านหน้าเมรุจำลองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ ก็จะมี การเปลี่ยนแปลงก็คือมี ที่ตั้งรูปหน้าศพนะเพิ่มเข้ามา ก็จะมีพื้น สีขาวเพื่อ ทำให้พิธีนั้นดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะ ประกอบพิธีการจุดธูปเทียน เคารพศพนะครับเดี๋ยวขอเชิญประธานในพิธีนะครับ จุดเทียนธูปเคารพศพก่อนที่จะเริ่มพิธีการ ทอดผ้าบังสุกุล 5 ชุดนะครับ ขอเรียนเชิญประธานในพิธีจุดธูปเทียน ตอนนี้ประธานในพิธีก็กำลัง จุดเทียนธูปเคารพศพนะครับ และจุดธูป1ดอก เพื่อเป็นการ จุดไหว้ดวงวิญญาณ ของแมงป่องแส้นะครับ ตอนนี้ท่านประธานก็ได้จุดเทียนธูปเคารพศพเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีการทอดผ้าบังสุกุลทั้งหมด 5 ชุดนะครับ โดยผู้ที่จะทอดผ้าบังสุกุลก็โดยผู้ที่เสนอชื่อเข้ามาท้ายคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือใต้คอมเมนต์ ครูกุ๊กก็ได้จัดนะครับรายชื่อเพื่อทอดผ้าบังสุกุลในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มพิธีการทอดผ้าบังสุกุลเลยนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 1 นะครับ ขอเชิญน้องธนกร FC ช่อง Krukook Artman ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 1 ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปชุดที่ 2 นะครับ ขอเชิญน้องวีรวัฒน์ FC ช่องครูกุ๊ก ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 2 ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ชุดที่ 3 นะครับ ขอเชิญน้องปณวิทย์ สุขเกิด ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 3 ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti.
ชุดที่ 4 นะครับ ขอเชิญน้องมนัส วัชนะเสน ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 4 ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ชุดที่ 5 นะครับ ชุดสุดท้าย ขอเชิญนะช่อง Father Pan Ryan PAG ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 5 ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณา ผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
พิธีการทอดผ้าบังสุกุลทั้งหมด 5 ชุดก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไป ก็จะเป็นพิธีการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพนะครับ โดยการประกอบพิธีของสัปเหร่อนะครับ ก็จะทำการล้างน้ำมะพร้าวเพื่อเตรียมการประชุมเพลิงจริง ในลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญทุกคนนะครับ FC แขกผู้มีเกียรตินะขึ้นมานะร่วมกันล้างน้ำมะพร้าวพร้อมกันนะครับ ไปก็จะเป็นการเปิดฝาโลงนะครับ โดยจะทำการล้างน้ำมะพร้าวนะครับ นี่เราก็ทำการเปิดฝาโลง นี่ก็คือสภาพศพของ แมงป่องแส้นะครับเดี๋ยวให้สัปเหร่อนะครับทำการล้างน้ำมะพร้าว กันเลยเลยนะครับ อันนี้ประธานในพิธีก็ได้ มรรคทายกไม่ใช่ สัปเหร่อก็ได้ทำการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำหีบศพเข้าสู่ เมรุจำลองเพื่อทำการประชุมเพลิงในลำดับต่อไปครับ ลำดับต่อไปเราก็จะนำหีบศพ เข้าสู่เมรุจำลองนะครับขอเชิญทุกคนนะครับ ร่วมกัน ส่งร่าง เจ้าแมงป่องแส้ กันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำฝาโลงนะครับ เข้าสู่ เมรุก่อนนะครับ ต่อไปก็จะนำหีบศพเข้าสู่ เมรุลำดับต่อไปครับ ตอนนี้เราก็ได้ พร้อมสำหรับการประชุมเพลิงจริง เจ้าแมงป่องแส้แล้วนะครับ ขอเชิญประธานในพิธี ก็คือ Krukook Artman เป็นผู้ประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ แล้วก็จะจุดไฟ อันนี้เราก็จะ เริ่มการประชุมเพลิงจริง แมงป่องแส้ นะครับก็ขอให้เจ้าแมงป่องแส้ไปสู่ สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดี ตอนนี้เราก็ได้ทำการประชุมเพลิงจริง ส่งร่าง และวิญญาณของแมงป่องแส้ ขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปสู่ภพภูมิที่ดี นี่เชื้อเพลิงของเราก็ใช้ฟืน นะกับน้ำมันก๊าซ เป็น ตัวจุด เชื้อเพลิงนะครับ การเกิดแก่เจ็บตายนั้นก็เป็นของที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์นะครับ ก็จะพบกับ ความตายนะครับ นี่ก็เป็นการจำลอง นะพิธีการ ฌาปนกิจ หรือว่าการเผาศพนะครับ เป็นการจัดงานศพให้กับสัตว์ อันนี้ควันก็ได้ออกปล่องเมรุ นะเป็นสิ่งที่ บ่งบอกว่าเจ้าแมงป่องแส้ก็ได้ขึ้นสู่สรวงสวรรค์แล้วนะครับ สำหรับการ จัดงานประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องฌาปนสถานสัตว์ Krukook Artman ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พระคุณเจ้าก็สวดส่งดวงวิญญาณ ของเจ้าแมงป่องแส้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของการประชุมเพลิงนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ ในการจัดงานศพให้กับสัตว์ จะเป็นสัตว์ ตัวไหนแบบใด และพิธีเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ